สวัสดีนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่ใน หัวข้อของการวิวัฒนาการปรัชญาอิสลามอยู่นะครับ เรามาสู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่และก็ครั้งสำคัญเหมือนที่ได้พูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับที่นักศึกษานั้น ได้รับรู้ไปนะครับว่าปรัชญาอิสลามนั้นได้เดินทางมา ระยะเวลา อันยาวไกลนะครับผ่านการวิวัฒนาการผ่านการพัฒนาจนกระทั่งถึงความเข้มแข็งแต่ว่าบางครั้งก็ถูก จู่โจมถูกโจมตี เกือบที่จะเอาตัวรอดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในยุคของแม้กระทั่งอิหม่ามกอซาลีเองนะครับก็ยังได้เขียนตำรา เกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีความบกพร่องของปรัชญาถึงหลายประเด็นตั้งกระทู้เกี่ยวกับแนวคิดทางด้านปรัชญาของ อิบนุซีนานะครับซึ่งหนังสือที่ถูกรู้จักก็คือ ตะฮาฟูตุนฟันซาฟะนะครับที่ถูกรู้จักแต่ว่า หลังจากในยุคนั้น ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่ นักนิติศาสตร์อิสลามนั้นมีความรุ่งเรือง และก็มีความก้าวหน้า เลยตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่เป็นภาษาของปรัชญานั้น เป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นชาริอะห์ขัดแย้งกับสิ่งที่เป็น คำสอนโดยภายนอกของหลักนิติศาสตร์ เลยทำให้กระแสการโจมตีหรือการ ประณามต่อนักปรัชญาในยุค นั้นน่ะในยุคหลังอิบนุซีนาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรแม้กระทั่งตัวของอบูอาลีอิบนุซีนาเองก็ตามก็ถูกโจมตีจากนักนิติศาสตร์นั้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับดังนั้นจึงเห็นว่ามีบทกวี หลายบทที่อิบนุซีนานั้นได้ เขียนเอาไว้ใน สภาพที่ไม่สามารถที่จะบอกกับ สาธารณะ ให้ได้รู้สิ่งที่ตัวเองนั้นคิดอย่างไรได้แต่ว่าผ่าน วรรณกรรมนะครับผ่านบทกวีของท่านนั้นน่าสนใจอยู่มากมายนะครับเราคงจะได้พูดถึงกัน แต่ว่าพอมาถึงในยุคของ มุลาซอตรอหรือมุลาซอตราเนี่ยนะครับใน การฟื้นฟูปรัชญาในอิหร่านหรือว่า ในโลกของอิสลามนั้น ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ในมุมของอาหรับนั้น กลิ่นอายของความเป็น โลกของปรัชญานั้นค่อนข้างที่จะเบาบางลงนะครับหลังจากที่อิบนุรุชนั้นได้ นำ ปรัชญาอิสลามนั้นได้ไหลบ่าไปสู่โลกตะวันตกคือไปสู่สเปนนะครับเข้าสู่สเปน แล้วก็อิบนุคอนดูน สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ในการที่ทำให้ศาสตร์ด้านของสังคมวิทยาแบบอิสลามเนี่ยได้ถูกรู้จักแล้วก็ได้เห็นถึงว่า มีความยิ่งใหญ่และก็มีความสำคัญอยู่ ถึงกระนั้นนะครับให้นักศึกษาอย่างนี้ถึงกระนั้นก็ตามนะครับเราจึงเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายและในอีกมุมหนึ่งก็คือการปรากฏของสำนัก ซูฟีหรือ แนวคิดแบบอิบนุอาราบีนะครับซึ่ง ในมุมหนึ่งก็คืออิบนุอาราบีได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาซูฟีได้อย่างน่าสนใจแล้วก็ทำให้ นักปราชญ์แล้วก็ผู้รู้มากมายนั้นหันมาศึกษา ปรัชญาซูฟีแบบอิบนุอาราบี ซึ่งทำให้การพัฒนาการของซูฟีไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าใน กลับกันก็มีนักนิติศาสตร์นักเทววิทยาหรือว่ามุตะกัลลิมเองก็ได้ ถล่ม ต่อแนวคิดของอิบนุอาราบีนั้นอย่างหนักหน่วงทีเดียวนะครับ จนกระทั่งว่าที่เราพูดถึงมุลาซอตรอหรือมุลาซอตราเนี่ยได้มาฟื้นฟูสิ่งต่างนั้นได้อย่างลงตัวแล้วก็น่าชื่นชมนะครับว่าการปรากฏของปรัชญาแบบฮิกมะตุนมุตะอาลียะห์ คือปรัชญาปรีชาญาณสูงส่งเนี่ย ทำให้ เกิดดุลยภาพระหว่างสิ่งที่เป็นรหัสยะในกับสิ่งที่เป็น ตรรกะวิธีสิ่งที่เป็นปรัชญานั้นได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูชีวประวัติของมุลลาซัตรอสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ นักศึกษานั้นได้เห็นว่าบุคคลนี้นั้นเป็นใครนะครับ มุลลาซัตรอชื่อเต็มว่าซัตรุดดีนมุฮัมมัดบินอิบรอฮีมชีรอซีนะครับหรือถูกรู้จักว่ามุลลาซัตรอหรือใน ตะวันตกเรียกว่ามุลลาซัตรานะครับเรียกว่ามุลลาซัตรา หรือในนักวิชาการอิสลามก็จะบอกว่าซัตรุนมุตะอัลลิฮีนนะครับซัตรุนมุตะอัลลิฮีนนะครับ ได้เกิด ในปีฮิจเราะห์ที่ 979 นะครับที่เมืองชีรอสหรือเมืองชีราสประเทศอิหร่าน เขาบอกมุลลาซัตรอเนี่ยนะเป็น คนที่อยู่ในตระกูลของขุนนาง นะครับเพราะว่าบิดาหรือว่าพ่อของมุลลาซัตรอนั้นได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสมัยของการปกครองราชวงศ์ของซาฟาวียะห์นะครับราชวงศ์ของซาฟาวิดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสมัยรุ่งเรืองของ อิหร่านยุคหนึ่งนะครับแล้วทำให้ สำนักคิดชีอะห์นั้นมีความ รุ่งเรืองและก็ถูกรู้จักแล้วก็มีนักปราชญ์ผู้รู้มากมายได้เกิดขึ้นในสมัยของซาฟาวียะห์ หรือแม้กระทั่งว่า เราเห็นว่าการสัมพันธ์ระหว่างโลกภายนอกในยุคของซาฟาวียะห์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับโลกภายนอกทางด้านของการเมืองด้วยดังนั้นจึงเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างในสมัยของกรุงศรีอยุธยา กับเปอร์เซียในยุคของซาฟาวิดเนี่ยเราจึงเห็นว่าการเดินทางของคณะราชทูตจากเมืองอิสฟาฮานเนี่ยมายัง เขาเรียกว่าอาณาจักรละโวหรือว่าลพบุรีในปัจจุบันเนี่ยก็ได้บันทึกไว้ด้วยเช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งใน พระนครศรีอยุธยานะครับเป็นราชธานีเดิมของประเทศไทยเนี่ยนะครับคนจึงเห็นว่าอยู่ในยุคของซาฟาวิดหรือว่าซาฟาวีนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูในตรงนี้หนึ่งเขาบอกมุลลาซอตรอนั้น เป็น อุลามาหรือว่าเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้ ที่ยิ่งใหญ่ของโลกของชีอะห์นะครับโลกของชีอะห์อิมามียะห์ แล้วก็ เมื่อท่านนั้นอายุ 21 ปีก็ได้เดินทางมายังเมือง กาซวินนะครับซึ่งเมืองกาซวินนั้นอยู่ทางตอนเหนือของกรุงเตหะรานนะครับประเทศอิหร่าน แล้วก็หลังจากนั้นก็มายังเมืองกาชาน และก็ได้มาเรียนวิชาทางด้านศาสนากับ พ่อของท่านเฟสกาชานีนะครับเฟสกาชานีหลังจากนั้นเฟสกาชานีได้เป็นลูกศิษย์ของมุลลาซอตรอนะครับ แล้วก็มุลลาซอตรอยังเป็นศิษย์ ของเชคบาฮาวุดดีน อามิลี หรือรู้จักในนามของเชคบาฮาอีนะครับซึ่งถือว่าเป็น อุลามะใหญ่ ระดับสูงของสำนักคริสต์ชีอะห์นะครับ แล้วก็ได้เรียน ในเรื่องของวิชาทางด้านของศาสนวิทยา กับเชคบาอาอีแต่ว่าวิชาทางด้านตรรกศาสตร์วิชาทางด้านของ ปรัชญาเนี่ยได้เรียนกับ เมียร์ดามอสหรือว่าเมียร์ดอมอสนั่นเองที่เราพูดถึงว่าเป็นครูของมุลลาซอตรอที่มีความชำนาญทางด้านของปรัชญาอย่างมาก หลังจากที่ได้เดินทางมายังเมืองอยู่เมืองอิสฟาฮานแล้วนะครับก็ได้เป็นศิษย์ของเชคบาฮาอีและก็ท่านมิรดอมอสนะครับหลังจากนั้นก็บอกว่ามุลลาซอตรอยังมีโอกาสในการเดินทางไปยังเมืองกุม นะครับและก็ได้ปฏิบัติธรรมจาริกทางจิตวิญญาณในเน้นทางด้านของศาสนาจนกระทั่งบรรลุธรรมขั้นสูงก็เรียกเป็นการ บรรลุหมายถึงว่า ประจักษ์แจ้งเขาเรียกว่าเป็นอาริฟด้วยเป็นผู้ที่ประจักษ์แจ้ง นะครับแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็นั้นจึงได้เขียนตำราหนึ่งที่ชื่อว่าอัสฟาร์อันอารับอะห์ หรือที่เราแปลว่าการจาริกสี่ขั้นสู่ความจริงสูงสุดนะครับเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะครับ และต่อมามุลลาซอตรอก็ได้เดินทางกลับไปยังเมืองชีรอสอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้เปิดสถานศึกษาเปิด academy เปิดโรงเรียนเพื่อง่าย และเป็นที่รู้จักไปทั่วมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเฟสคาชานีนะครับมุลลาอับดุลรอซักลายีซึ่งเป็นมุตะกัลลิมของ ชีอะห์ในยุคหลังเนี่ยแล้วก็มีความชำนาญทางด้านของปรัชญาเป็นอย่างมากนะครับ เขาบอกว่าหลังจากนั้นมุลลาซอตรอ ได้เสียชีวิต ที่ไหนได้เดินทางไปยังเมืองบัสรอและก็เสียชีวิตแล้วก็อยู่ที่เมืองบัสรอเองหลุมฝังศพอยู่ที่เมืองบัสรอ ในตรงนี้เองนะครับมุลลาซอตรอถือว่า เป็นบุคคลที่ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องการที่จะเห็นโลกของปรัชญาอิสลามนั้นมีความก้าวหน้านะครับก่อนที่จะเราไปพูดถึงในครั้งต่อไปว่าปรัชญาในยุคปัจจุบันเนี่ย ได้รับอิทธิพลมาจากมุลลาซอตรออย่างมากทีเดียวนะครับในยุคปัจจุบันของ ในสำนักคิดของชีอะห์เองนะครับ แล้วก็ผ่านการพัฒนา ในด้านของเนื้อหาแล้วก็การ เขาเรียกว่าการตรวจสอบการขัดเกลาสิ่งที่เป็นความ บกพร่องบางเรื่องความไม่สมบูรณ์บางเรื่องของมุลลาซอตรอก็ได้ถูก เติมเต็มใช้คำว่าได้ถูกเติมเต็มในนักปรัชญารุ่นหลังอีกนะครับ เรามาดูผลงานของมุลลาซอตรอนะครับมุลลาซอตรอมีผลงานที่โด่งดังมากด้านปรัชญาก็คือหนังสืออันอัสฟาร์อันอารบะห์หรือเรียกว่าอันฮิกมะตุลมุตะอาลียะห์นั่นเองนะครับเป็นหนังสือที่ใช้เรียน ศึกษาของ ปรัชญามีทั้งหมด9เล่มนะครับจะกล่าวถึงการจาริก4ระดับแต่ว่าเป็นการจาริกแบบปรัชญานะครับเป็น การปรัชญาเขาเรียกว่าการซาฟาร์อารบะห์การจาริกแบบ4ขั้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับซาฟาร์แปลว่าการจาริกอารบะห์แปลว่า4การจาริกแบบ4ขั้น มินันคอนอิลัลฮัก จากภาวะของความเป็น ตัวตนของความเป็น สิ่งถูกสร้างไปยังความจริงนะครับนี่คือซาฟาร์ที่1มีซาฟาร์ถึง4ซาฟาร์ด้วยกันเราคงจะได้พูดถึงกัน เล่มที่2ก็คืออัชชวาฮิดุลรูบูบิยะห์ ก็ว่าเป็นนักปรัชญาเชิงลึก ของมุลลาซอตรอในการที่จะเปิดเผยความรู้ทางด้านของจิตวิญญาณ มีกลิ่นอายของความเป็นซูฟีความเป็นตัสวุฟอยู่มากในหนังสือเล่มนี้ หนังสืออันมับดะวัลมาอาตเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าและก็ชีวิตโลกหน้าอันนี้ ว่าในเรื่องของ เมตาฟิสิกส์นะครับเรื่องของเมตาฟิสิกส์หรือว่าอภิปรัชญาแต่ว่ามีกลิ่นอายของความเป็นเทววิทยาก็อยู่ซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ หนังสือตะลีกอตอัชชิฟะของอิบนุซีนาเป็นหนังสือของการอธิบาย หนังสือของอิบนุซีนาอัชชิฟะ แล้วก็ท่านนั้นยังมีความ ชำนาญในเรื่องของ อิลมุลนักลีหมายถึงว่า วิชาทางด้านของ หะดีษ ดังนั้นจึงมี หนังสือชะเราะห์หนังสืออธิบาย อุซูลุลกาฟีด้วยนะครับมีตัฟซีรอัลกุรอาน มีมาฟาติอุลเกฟนะครับมาฟาติอุลเกฟ ของมุลาซัตรอเกี่ยวกับเรื่องของตัศวุฟเกี่ยวกับเรื่องของอิรฟานด้วยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งเรานั้นได้เห็นถึงปรากฏการณ์ของ การเปลี่ยนผ่านของปรัชญาอิสลามนะครับการเปลี่ยนผ่านของปรัชญาอิสลาม มาถึงยุคของมุลาซัตรอและหรือเรียกว่ามุลาซัตรานะครับ ทำให้เราเห็นว่าการเดินทางของปรัชญาอิสลามนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จากยุค ที่การก่อตัวจนกระทั่งมีความสมบูรณ์แล้วก็มาสู่ยุคของการปฏิรูป ให้เห็นถึงปรัชญาอิสลามนั้นไม่ได้มี หยุดอยู่กับที่และก็ไม่ได้ตาย เหมือนกับบางคนที่เชื่อว่าปรัชญาอิสลามนั้นได้ตายไปแล้วเหลือแค่เพียง วาทกรรมของนักปรัชญาที่ถูกบันทึกไว้ในตำราไม่ใช่แต่ปัจจุบันนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังถูกขับเคลื่อน แล้วก็ยังให้คุณูปการ อีกมากมายต่อ โลกของ วิชาการและยังถือว่าเป็นอารยธรรม ระดับสูงของอิสลามอีกด้วยที่ได้ถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับดังนั้นในครั้งต่อไปเราคงจะมาพูดถึงว่าการเดินทางของปรัชญาอิสลามนั้นได้เดินทางมา ถึงยุคของมุลาซอตรอหรือมุลาซอตราเนี่ยและหลังจากมุลาซอตรอแล้วเนี่ย เรียกว่าเป็นการยุคถึงปัจจุบันนั้นใน แวดวงของปรัชญานั้นได้พูดถึงเรื่องอะไรไว้บ้างนะครับแล้วก็มีการต่อยอดเกี่ยวกับเนื้อหาของปรัชญานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราคงจะได้เห็นแนวคิดของ ชีอะห์อิมามิยะห์หรือว่าสำนักคิดชีอะห์ ที่มีความ น่าสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็น นักวิชาการร่วมสมัยอัลลามะตอบาตบาอีนะครับ ที่ได้นำศาสตร์ปรัชญา มาฟื้นฟูในยุคปัจจุบัน ท่านอิหม่ามโคเมนีท่าน โมตอฮารีนะครับและหลังจากนั้นในปัจจุบันก็ยังมี ปราชญ์และก็อุลามะในสายของชีอะห์อิหม่ามิยะห์นั้นอีกมากมาย และก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับในโลกของ สำนักคิดซุนนีก็เช่นเดียวกันก็ยังมีนักปรัชญาที่ น่าสนใจที่เรานั้นจะต้องมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะ แบ่งให้เป็น อยู่ในความเป็นนิกายให้มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าปรัชญานั้นไม่ได้แบ่งแยกว่าคนนี้นั้นเป็นซุนนีคนนี้นั้นเป็นชีอะห์แต่มองถึงเรื่องของแนวคิดทางด้านของเมตาฟิสิกส์ทางด้านของ philosophy มากกว่าว่า พวกเขานั้นมีความคิดในเรื่องของปรัชญานั้นอย่างไรนะครับซึ่งเรา จะเปิดมุมมองในตรงนี้นะครับความน่าสนใจของปรัชญาในยุคปัจจุบันนะครับก็คือการนำเอาสิ่งที่เป็น สาขาทางด้านของ epistemology หรือว่าญาณวิทยา หรือว่าในภาษาเรียกว่าอันนาซอริยะตุลมะริฟะห์นะครับก็คือว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีความรู้หรือว่าเรื่องของญาณวิทยานั้นเข้ามาอยู่ในหมวดหนึ่งของปรัชญาด้วยนะครับเป็นความน่าสนใจอยู่ซึ่งเราคงจะได้พูดถึงและก็คงจะได้พูดคุยกันนะครับขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์